สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาสปอยนิยายเรื่องใกล้แค่พันลี้ อี พี ที่ห้ากันเลยนะคะ ก็จะอัดคลิปต่อกันเลย อี พี ที่ห้า อี พี นี้คือมันเริ่มสนุกทวีคูณความน่ารักเข้าไปเรื่อยๆแล้ว อี พี นี้พันลี้ก็แสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาได้ชัดเจนมากๆ ใกล้ก็น่าจะเริ่มรู้แล้วว่าพันลี้คิดอะไรกับตัวเอง แต่เรารู้สึกว่าใกล้น่าจะไม่กล้ายอมรับว่าเออคนที่เราชอบจะชอบเรากลับหรือเปล่าก็ฝากลุ้นกันด้วยว่าสองคนนี้จะได้เป็นแฟนกันกี่โมงนะคะแล้วก็ฝากทั้งเรื่องนี้แล้วก็เรื่องถัดไปของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มสปอยตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ
แล้วหลังจากที่เขาแยกย้ายจากเพื่อนๆ เขาก็เดินมาขึ้นรถกับใกล้ วันนี้เขาตั้งใจจะไปส่งใกล้ใจที่คอนโด แล้วพอขึ้นรถมาได้หลังจากที่เขาแยกกับเพื่อนได้แค่นิดเดียวเท่านั้น เพื่อนก็รัวแชทเข้ามาเลย พาลีก็หยิบขึ้นมาดูว่าเพื่อนคุยอะไรกันในแชท สิ่งแรกที่เขาเห็นก็คือบอสส่งรูปเขากับใกล้มา เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเพื่อนให้ความสนใจเขาขนาดนี้ และพอบอสส่งรูปเข้ามาปุ๊บ ทุกคนก็รัวข้อความมาเลย ถามพาลีใหญ่เลยว่าคนนี้ใครใช่ใกล้ใจหรือเปล่า เฮ้ยคนนี้น่ารักดีนะ ยิ่งซูมใกล้ๆยิ่งน่ารักใครหรอ และทิวคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เข้ามาเสริมทัพบอกว่าคนนี้น่ารักจริงว่ะ แต่มึงอย่าพูดมากนะเว้ย พันลีมันหวง พันลีก็เข้ามาดุเพื่อนนะ บอกว่าอย่าซูมเยอะ แล้วก็ห้ามเซฟรูปด้วย ถ้ากูรู้ว่าใครเซฟรูปเนี่ย กูจะตามไปถึงบ้านเลย พันลีก็คือห่วงคนใกล้ออกนอกหน้ามาก แล้วก็ยังด่าบอสที่ส่งรูปเข้ามาด้วยว่า ถ้ามึงไม่ลบรูปมึงเจอดีแน่ แต่บอสก็ขู่กลับว่าถ้าไม่ไปปาร์ตี้คืนนี้กูก็จะไม่ลบรูป แถมกูจะส่งรูปเข้ามาอีก เพราะเขามีหลายรูปมาก และแต่ละรูปที่บอสส่งมา ก็จะเป็นรูปที่คุณใกล้นั่งค่อมหลังพันลี และจะมีรูปหนึ่งที่ใกล้สางผมพันลีอยู่ มันมีแต่โมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เพื่อนๆก็แซวพันลีเยอะมาก เพราะว่าใกล้เนี่ยน่ารักมาก แต่ทุกครั้งที่เพื่อนชมใกล้เนี่ย พาลีก็จะด่าเพื่อนตลอด ไม่อยากให้เพื่อนมองคุณใกล้ แล้วก็ไม่อยากให้ใครเห็นใกล้อีก เขาห่วงนะคะ มันชัดเจนมากๆว่าพาลีชอบใกล้ใจมาก สุดท้ายเขาเลยยอมตอบตกลงไปปาร์ตี้ด้วย ไม่งั้นบอสคงไม่หยุดส่งรูปมา จริงๆแล้วเขาก็อยากไปเจอเพื่อนๆแหละ เพราะว่าครั้งนี้เพื่อนๆก็ขอร้อง อยากให้ทุกคนมาครบ ไม่มีสาวๆหรอก ไม่ต้องเป็นห่วง และก่อนที่เขาจะปิดแชทเนี่ย ทิวยังแซวอีกว่าอย่าลืมขอคุณใกล้นะ พาลีเลยตอบไปว่าไม่ต้องขอ แค่บอกก็พอ เพื่อนๆเลยแซวว่าโหนึกว่าจะกล้า ที่แท้ก็พาลีก็ได้แต่คิดว่าเออความเท่ที่สั่งสมมาเนี่ยมันได้หมดไปวันนี้แล้ว ตั้งแต่ที่คุณใกล้สางผมเขาแล้ว และเพื่อนๆเนี่ยพยายามจะส่งสายตามาว่าดุสิดุเลยอะไรอย่างนี้ แต่เขาไม่กล้าดุใกล้นะ ยิ่งมองหน้าใกล้ก็ยิ่งรู้สึกว่าเออดุไม่ลงอะและตอนนี้เองที่ความรู้สึกโมโหมันปีดขึ้นมา เพราะว่าใกล้เนี่ยทำตามที่บอสบอกทุกอย่าง และพอเขาหันมามองคุณใกล้ที่ตอนนี้กำลังจดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ในสมุด เขาเลยหันไปมอง ได้แต่เอามือไปลูบหัว ไม่กล้าที่จะดุใกล้แม้แต่น้อย แล้วก็บอกให้ใกล้คาดเข็มขัดด้วย เขาจะไปส่งใกล้ที่คอนโด และก่อนที่รถจะออกเนี่ยพาลีก็บอกใกล้ว่าอย่านอนดึกนะครับวันนี้จริงๆพาลีก็ไม่อยากนอนดึกหรอกแต่เพื่อนชวนไปปาร์ตี้แต่เขาจะรีบกลับแล้วกันคุณใกล้นอนแล้วก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะใกล้ก็พยักหน้าตอบรับนะคะและพาลีก็ขับรถไปส่งใกล้ระหว่างทางใกล้ก็พูดเก่งมากยกเรื่องนู้นเรื่องนี้มาพูดพาลีรู้สึกดีมากเขาอยากฟังเสียงใกล้ตลอดเวลาเลยใกล้ยิ่งเล่ายิ่งน่ารักช่วงแรกใกล้เป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดแต่เขารู้สึกว่าช่วงเนี้ยใกล้กล้าเล่าเรื่องต่างๆให้เขาฟังมากขึ้นถึงแม้จะเป็นเรื่องน่ารักน่ารักเรื่องที่ไม่มีสาระเขาก็อยากฟังใกล้เล่าตลอดและพอมาถึงคอนโดก่อนจะลงจากรถเนี่ยพาลีคิดในใจว่าเขาจะเอายังไงต่อดีความสัมพันธ์มันคลุมเครือเขาอยากจะก้าวเข้าไปอีกระดับหนึ่งพาลีเลยตัดสินใจหลังใกล้ก่อนก่อนที่ใกล้จะเปิดประตูลงไปใกล้ก็หันมาถามพาลีว่ามีอะไรหรือเปล่าพาลีก็เลยบอกไปว่าเราก็รู้จักกันมานานแล้วพอที่จะเป็นเพื่อนคุณใกล้ได้ไหมใกล้ก็หันมายิ้มให้เขานะคะแล้วก็ตอบพาลีไปว่ากำลังจะเดินออกจากรถไปเหมือนใกล้จะคิดอะไรได้แล้วก็หันหน้ามาหาพาลีบอกกับพาลีไปว่าเรารู้ว่ามันอาจจะเร็วเกินไปเราขอข้ามขั้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ไหมเราเป็นเพื่อนสนิทกันเลยได้ไหมพาลีก็ได้แต่อมยิ้มกับท่าทีของใกล้เหมือนจะกล้าๆกลัวๆแต่พาลีรีบตอบตกลงเลยและบอกใกล้ไปว่างั้นเรามาเป็นเพื่อนสนิทกันฝันดีนะครับเขาก็บอกฝันดีเกินไปและหลังจากลงรถไปได้แป๊บหนึ่งพาลีก็ส่งสติกเกอร์ฝันดีไปอีกครั้งหนึ่งเขาก็ขับรถกลับบ้านด้วยความสุขมากเขาเลื่อนขั้นเป็นเพื่อนสนิทกันแล้ว <laughs> ตอนแรกเราก็นึกว่าจะเป็นคนคุยกันหรืออะไรก่อนแต่เป็นเพื่อนนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าพาลีคิดอะไรอยู่ถึงขอใกล้ใจเป็นเพื่อนและเราจะตัดไป สองสาม วันถัดไปเลยวันนี้เป็นวันพุธนะคะใกล้ก็ไปเรียนตามปกติแต่วันนี้เป็นวันที่เขามีเรียนเช้ามากและต้องเข้ามหาลัยแต่เช้าด้วยความที่เขามีตรวจเสื้อผ้าก่อนที่จะเข้าคลาสเรียนเขาเลยต้องรีบไปเขาก็รีบมากนะคะถึงแม้เขาจะเผื่อเวลาไว้แล้วแต่รถติดมากเขาเลยตัดสินใจจอดรถไว้ที่คอนโดเพื่อนแล้วก็นั่งวินมอไซค์เพื่อจะไปคณะให้เร็วที่สุดและเขาก็มาถึงห้องตามเวลาที่เขาคาดไว้แต่มันก็เหลือเวลาอีกไม่มากเขาก็ไปที่ล็อกเกอร์ก่อนที่จะเอาของไปเก็บแต่พอเขาเปิดล็อกเกอร์ไปก็ต้องตกใจเพราะว่ามันมีนมกับขนมวางไว้อยู่ซึ่งมันไม่ใช่ของค้างคืนแน่เพราะยังมีไอน้ำเกาะอยู่ที่กล่องเขาก็แปลกใจว่าใครจะเอามาให้เขามีคนเดียวที่เขาเพิ่งคุยเรื่องนี้ไปก็คือพาลีคือช่วงนี้เขากับพาลีคุยกันตลอด สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะแชทคุยกันถึงได้รู้เรื่องราวของกันและกันมากขึ้นใกล้มีเรียนอะไรบ้างแต่ละวันและแต่ละวันใกล้ทำอะไรบ้างเขาจะคุยกันมากขึ้นช่วงแรกก็จะคุยกันผ่านตัวหนังสือแต่หลังๆมาพาลีบอกว่าเวลาดึกๆแล้วพาลีง่วงพิมพ์ไม่สะดวกพวกเขาเลยใช้การโทรคุยกันแทนเขาก็คุยกันเยอะมากๆคุยกันยันเข้านอนเลยเขาเลยได้รู้เรื่องราวกันมากมายและคนที่เขาคิดว่าจะเอานมกับขนมมาให้เขาได้ก็ต้องเป็นพาลีแต่วันนี้พาลีมีเรียนบ่ายดิพาลีจะเอามาให้เขาหรอคงไม่ใช่หรอกมั้งแต่เหลืออีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยนั่นก็คือพี่ดอมเพราะว่าพี่ดอมมีเรียนเช้าเขาเลยตัดสินใจโทรหาพี่ดอมก่อนเพราะเขาไม่คิดหรอกว่าพาลีจะเป็นคนให้ แล้วเขาก็เลยถามพี่ดอมว่าพี่ดอมเป็นคนเอาขนมกับนมมาวางไว้ที่ล็อกเกอร์ใช่ไหมแต่พี่ดอมหัวเราะออกมาก่อนและก็บอกว่าใช่พี่เป็นคนเอาไปวางแหละพี่เบื่อพาลีมันบ่นน่ะตอนแรกใกล้ก็ไม่อยากให้พี่ดอมลำบากนะคะเขาบอกไม่เป็นไรเขาจะพยายามกินแล้วกันไม่อยากให้คนลำบากแต่พี่ดอมก็คัดค้านนะบอกว่าไม่ต้องกลัวพี่ลำบากหรอกพี่ให้ด้วยความเต็มใจมันไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นปกติแล้วเขาเรียนเช้าอยู่แล้วแค่แวะซื้อขนมกับนมมาให้ใกล้แล้วก็ใส่ล็อกเกอร์ไว้มันไม่ใช่เรื่องลำบากอะไรเขารู้ว่าใกล้เรียนเช้ามากใกล้ก็ขอบคุณพี่ดอมในใจก็เต้นแรงนะคะพาลีแบบน่ารักมากเป็นห่วงเขามากๆแต่เขาไม่อยากหวังให้พาลีเอามาให้เขาหรอกเพราะกลัวพาลีจะลำบากเกินไปเพราะพาลีมีเรียนบ่ายแล้วเขามีเรียนเช้าเนี่ยพาลีจะมาหมอเพื่อเอาน้ำกับขนมมาให้เขาแค่นี้หรอเขาไม่อยากให้พาลีลำบากเขากลัวว่าสิ่งที่พาลีทำมันจะไม่ยั่งยืนและใกล้ก็หยิบนมกับขนมเพื่อมากินรองท้องก่อนที่จะเข้าเรียนทฤษฎีนะคะหลังจากเรียนเสร็จเพื่อนๆก็หิวโซเลยเพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ได้กินข้าวเช้ามาเขาเลยต้องรีบกูกันไปที่โรงอาหารแต่ครั้งนี้ใกล้ไม่ต้องรีบเหมือนเพื่อนนะเพราะว่าเขามีอาหารรองท้องมาแล้วและหลังจากที่เพื่อนๆเข้าไปสั่งข้าวในโรงอาหารเขาเลยออกมาซื้อน้ำมะพร้าวข้างนอกจริงๆแล้วมันก็มีขายข้างในโรงอาหารแหละแต่เขาอ่ะอยากจะอุดหนุนป้าข้างนอกและรสชาติก็ดีกว่าด้วยเขาเลยออกมาซื้อน้ำมะพร้าวปั่นข้างหน้าและระหว่างที่ยืนซื้อเนี่ยเขากะว่าจะไลน์ไปหาพาลีถามพาลีว่าถึงมอหรือยังเพราะว่ามันตอนเที่ยงแล้วเขายังไม่ทันได้พิมพ์ข้อความไปเลยพาลีก็ส่งข้อความมาก่อนถามเขาว่าคุณใกล้สั่งน้ำอะไรครับและพอเขาเห็นข้อความนั้นเขาก็รีบมองหันซ้ายหันขวาเลยว่าพาลีอยู่ไหนพาลีต้องอยู่แถวนี้แน่ๆแล้วก็เป็นอย่างที่เขาคิดเพราะว่าพาลีกำลังเดินมาหาเขาและพอมาถึงก็ลูบหัวถามใกล้ว่ามาซื้ออะไรครับกินอะไรเอ่ยใกล้เลยบอกไปว่าเขาสั่งเมนูไหนพาลีเลยหันไปสั่งบ้างบอกเอาแบบคุณใกล้เลยอยากลองกินเมนูโปรดของคุณใกล้บ้างแต่ใกล้ก็แกล้งพาลีนะบอกว่าเนี่ยไม่ใช่เมนูโปรดของเขาหรอกเขาแค่อยากลองเฉยๆแต่พาลีไม่เชื่อนะคะบอกว่าคุณใกล้หลอกผมไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าคุณใกล้ไม่ชอบอ่ะคุณใกล้จะไม่สั่งแล้วก็จะไม่เหลียวแลมันด้วยผมรู้ดีคือใกล้ก็หมั่นไส้พาลีนะเขาคุยกันเยอะมากจนถึงขั้นพาลีรู้ลึกรู้จริงเรื่องของเขามากๆและระหว่างรอคุณป้าปั่นน้ำพาลีก็ส่งข้อความมาหาใกล้พอโทรศัพท์ใกล้ดังใกล้ไม่อยากจะหยิบขึ้นมาดูระหว่างที่คุยกับพาลีแต่พาลีบอกให้เขาดูไลน์ก่อนใกล้เลยหยิบขึ้นมาดูและก็เปิดดูไปที่ช่องแชทได้รู้ว่าพาลีเป็นคนส่งข้อความมาเองและพอเปิดเข้าไปดูก็เห็นตั๋วหนังออนไลน์ที่พาลีเป็นคนจองตอนนั้นเขาทำตัวไม่ถูกเลยนี่พาลีจะชวนเขาไปดูหนังหรอและพาลีก็ยังบอกใกล้ว่าถ้าอยากตอบแทนเรื่องน้ำคุณใกล้ก็เลี้ยงป๊อปคอร์นผมแล้วกันเพราะว่าน้ำเดี๋ยวผมเลี้ยงเองใกล้ก็คือไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมามองเลยเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะได้ไปดูหนังกับพาลีเขาได้เข้าใกล้พาลีก้าวหนึ่งแล้วเขาพยายามจะเข้าใกล้พาลีให้มากขึ้นไม่อยากจะหลุดเข้าไปใน friend zone ที่เขาขอพาลีเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเป็นเพื่อนธรรมดาแล้วมันจะติดเป็น friend zone ถ้าเป็นเพื่อนสนิทมันอาจจะได้เลื่อนขั้นก็ได้ และครั้งนี้มันก็เป็นโอกาสที่ดี ใกล้ก็ตอบรับทันทีเลย และพาลีก็ถามใกล้ว่าแล้วคุณใกล้เรียนตึกไหนครับ ใกล้ก็บอกไปว่าเขาเรียนตึกสิบเอ็ด พาลีก็ถามต่อว่าแล้วคุณใกล้เรียนชั้นไหนครับ ใกล้ก็บอกไปว่าเรียนชั้นแปด แล้วพาลีก็พูดต่อว่างั้นบ่ายสามครึ่งผมจะไปรอคุณใกล้ที่ตึกสิบเอ็ดชั้นแปดนะครับ แล้วเจอกัน ใกล้ก็พยักหน้านะคะ คือเขินมาก และหลังจากที่ได้น้ำมาพาลีก็อาสาเดินไปส่งใกล้ที่โต๊ะ ตอนแรกใกล้ปฏิเสธบอกว่าไม่เป็นไรเขาเดินไปได้ แต่พาลีบอกว่าเขาสะดวกมากเขาเต็มใจเดินไปส่ง เขาเหลือเวลาอีกตั้งเยอะกว่าจะเข้าเรียน เขาเลยได้ไปส่งใกล้ที่โต๊ะ แต่ระหว่างทางเดินไปที่โต๊ะเนี่ยเขาไม่ได้คุยกันเลย เพราะว่าใกล้อะเขินมาก และพอมาถึงโต๊ะ และเขาก็เห็นสายตาเพื่อนๆสามคนที่กำลังมองมา ครั้งนี้มีกันอยู่ด้วยนะปกติแล้วกันก็จะมากินข้าวกับพวกเขาอยู่บ่อยๆ และครั้งนี้มันก็โปเชะมาตอนที่พาลีมาส่งพอดี และพอทุกคนเห็นพาลีเดินมากับเขาเนี่ยก็ส่งสายตาแซวๆมาเลย และก่อนจะไปพาลียังลูบหัวเขาเหมือนปกติ ปกติแล้วพาลีชอบลูบหัวเขา และก็ยังบอกว่าตั้งใจเรียนนะครับ แล้วเจอกัน พาลีก็เดินไป และพอเขานั่งลงเนี่ย เพื่อนๆก็รุมถามเลยว่ามาได้ยังไง นัดกันหรอหรือยังไง ทำไมต้องเดินมาส่งกันด้วย ใกล้คือเขินมาก แต่ได้ตอบไปว่าก็เพื่อนสนิทกันมาส่งกันก็ไม่แปลก แต่เขาก็ไม่หลุดพ้นจากเพื่อนๆนะ เพื่อนก็ยังแซวไม่หยุด หยุดแซวได้แล้ว เขาเขินมากแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ได้แต่หัวเราะ ยังไม่หยุดแซวไกลนะคะ และพวกเขาก็พากันเข้าเรียนรอบบ่าย และหลังจากเรียนเสร็จ ไกก็มีรายงานที่จะต้องส่งภายในวันนี้ มันเป็นของวิชาหนึ่งนะคะ ที่เขาทำร่วมกับทศและนิว มันเป็นวิชาที่ครูเป็นคนจับกลุ่มให้ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากอยู่กับทศกับนิวหรอก เพราะก็รู้ดีว่าทศกับนิวสไตล์การทำงานเป็นแบบไหน เป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย และก็ชอบโยนงานให้เพื่อนทำอยู่ตลอด และครั้งนี้พวกเขามีนัดส่งงานอาจารย์ก่อนห้าทุ่ม เขาเลยขอรวบรวมงานจากเพื่อนๆ ทุกคนก็ส่งข้อมูลของตัวเองมา ยกเว้นทศกับนิวที่พิมพ์มาบอกว่างานในส่วนของพวกเขาหาข้อมูลไม่เจอเลย และทั้งสองคนก็ให้เหตุผลเหมือนกัน ซึ่งใกล้ก็งงว่านี่มันเป็นวันส่งงานแล้วนะ ต้องส่งก่อนห้าทุ่ม แล้วทำไมเพิ่งมาบอกปัญหาตอนนี้ แล้วทำไมเพิ่งมาบอกว่าหาไม่ได้ตอนนี้ ใกล้เลยพิมพ์เข้าไปถามในกลุ่ม แต่ทศกับนิวก็ยังตอบเหมือนเดิมว่าก็เขาหาไม่ได้ไง มันไม่เจอจริง ข้อมูลมันน้อย แต่ใกล้ก็พิมพ์ไปว่า แต่เราต้องส่งให้อาจารย์ภายในคืนนี้นะ แล้วจะทำยังไงต่อ กลับมาทำงานให้เสร็จไหม เดี๋ยวพวกเขาจะอยู่ช่วย ใกล้จะไม่ยอมทำเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ที่เอางานทั้งสองคนมาทำ เพราะเขาเคยให้สัญญากับตัวเองว่า ต่อไปเขาจะปกป้องจากทุกคนที่เอาเปรียบเขา เขาจะไม่ทำให้ตัวเองต้องลำบากอีกแล้ว ใกล้เลยพิมพ์ไปแบบนั้น แต่ทศกับนิวบอกว่าเขาสองคนได้ออกจากมหาลัยไปแล้ว ใกล้เลยพิมพ์ไปว่า ก็แล้วแต่นะ จะยอมกลับมาทำงานกับพวกเขา หรือว่าจะกลับบ้านไป ให้เลือกเอาว่าจะทำยังไง งานทั้งสองชิ้นเนี้ยก็ไม่ใช่งานของเขา เป็นงานของทศกับนิว จะเอาแบบนี้ก็ได้นะ ใกล้ก็พิมพ์ไปแบบนั้นเลยนะคะ และใกล้ใจกับเพื่อนๆก็รอนานมากกว่าทศกับนิวจะตอบมา และก็เป็นอย่างที่เขาคิดว่าทศกับนิวตอบตกลงยอมวนรถกลับมา เขาก็รู้แหละว่าสองคนนี้ต้องวนกลับมาแน่ๆเพราะครั้งนี้ใกล้ใจเอาจริงแต่เขาลืมไปว่าตอนเย็นเขามีนัดไปดูหนังกับพันลีสีหน้าท่าทางใกล้ดูเป็นกังวลมากจนพายกับนิวจับได้สงสัยว่าใกล้เป็นอะไรแล้วก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าใกล้มีนัดนี่เห็นบอกว่าจะไปดูหนังกับพันลีพายกับเมย์เลยบอกให้ใกล้ไปดูหนังกับพันลีเลยอย่าเขาสองคนจะจัดการสองคนนี้เองแต่ใกล้ไม่อยากจะทิ้งให้เพื่อนสองคนเนี้ยต้องสู้รบปรบมือกับนิวกับทศกลัวว่าสองคนนี้จะโดนเอาเปรียบเหมือนเขาเขาเลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาจะบอกกับคุณพันลีเองเขาเลยตัดสินใจไลน์ไปหาพาลีว่าตอนนี้พาลีอยู่ไหนแล้วพาลีก็ตอบกลับมาทันทีว่าตอนนี้ถึงตึกแล้วครับกำลังขึ้นลิฟต์ไปใกล้ก็มองโทรศัพท์สักพักเลยไม่รู้ว่าจะพิมพ์อะไรต่อและมันก็ผ่านไปสองนาทีพาลีก็พิมพ์ต่อมาว่าคุณใกล้ครับการที่คุณใกล้อ่านแล้วไม่พิมพ์ตอบกลับมามันทำให้ผมคิดว่ากำลังโดนทิ้งลีกลัวว่าลีจะได้ไปดูหนังคนเดียวใกล้พอเห็นข้อความเศร้าๆที่พิมพ์มาเนี่ยเขาไม่เคยคิดจะปล่อยให้พาลีไปดูหนังคนเดียวแต่เขาอยากขอเวลาพาลีสักยี่สิบนาทีได้ไหมเขาขอช่วยเพื่อนทำรายงานก่อนเขาเลยรีบพิมพ์ไปนะคะพาลีก็พิมพ์มาว่าโอเคครับตอนนี้ผมจะถึงแล้วคุณใกล้อยู่ห้องไหนครับแต่ใกล้ก็พิมพ์ไปว่าเดี๋ยวเขาเดินไปรับพาลีเองเขาก็รีบเดินไปหาพาลีเลยพอเดินไปที่ลิฟต์ก็เห็นพาลีอยู่หน้าลิฟต์แล้วตอนแรกที่เขาเห็นพาลีเขาเห็นแววตาเศร้าๆของพาลีอยู่แป๊บหนึ่งแต่สักพักหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นยิ้มมาให้เขาเขาก็เดินไปหาใกล้พาลีก็ลูบหัวเหมือนเคยที่เคยทำทุกครั้งที่เจอใกล้แล้วถามใกล้ว่างานมีปัญหาตรงไหนครับบอกลีได้ไหมใกล้ก็บอกไปว่ามีปัญหานิดหน่อยเพื่อนสองคนหาข้อมูลไม่ได้และใกล้ก็ยังพูดเรื่องดูหนังแล้วก็ขอโทษพาลีด้วยแต่พาลีบอกว่าไม่เป็นไรครับเอางานคุณใกล้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปดูหนังกันก็ได้แค่คุณใกล้บอกมาว่าอยากไปดูหนังก็พอแค่ไม่ทิ้งลูกหมาคนนี้ไปดูคนเดียวก็พอใกล้ก็เลยบอกว่าใกล้จะกล้าทิ้งลูกหมาไปดูหนังคนเดียวได้ยังไง โอโอนะครับพาลีก็ทำหน้าน้อยใจและก็บอกไปว่าถ้าคุณใกล้ไม่ไปดูหนังด้วยลูกหมาตัวนี้ก็คงได้ไปดูหนังคนเดียวแหละก็เหมือนกับตอนที่คุณใกล้บอกว่ายืนรอหน้าลิฟต์พาลีก็คงได้แต่ยืนรอแหละครับใกล้นี้ก็คือเอ็นดูไม่ไหวเลยตัดสินใจเอื้อมมือไปลูบหัวพาลีแล้วก็พูดโอไปว่าลูกหมาของใกล้อย่าน้อยใจเลยนะครับใกล้ไม่ทิ้งลูกหมาให้ไปดูหนังคนเดียวและก็ไม่ทิ้งให้ลูกหมายืนรอคนเดียวแน่ๆเขาก็คุยกันแบบมุ้งมิ้งน่ารักมากแล้วก็พากันเดินเข้าไปในห้องแล้วพอมาถึงก็เจอเพื่อนเขาอีกสองคนก็แนะนำตัวให้รู้จักกันอย่างเป็นทางการเพื่อนเขาก็ส่งสายตาแซวๆให้เขาด้วยและหลังจากที่เขาแนะนำตัวอะไรกันเสร็จพาลีก็เริ่มถามขึ้นเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะก้าวก่ายหรอกคือมันจะดีหรือเปล่าที่เขาจะถามคำถามนี้แต่พายกับเมลี่บอกเลยว่าไม่เป็นการก้าวก่ายแน่นอนให้เรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดแล้วกันเมย์กับพายก็เลยเริ่มต้นเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่ามันเกิดวิกฤตอะไรบ้างทำไมเขาถึงได้มาแก้งานครั้งนี้พาลียิ่งฟังยิ่งปรีดนะบอกไปว่านี่มันไม่ใช่ความผิดของสองคนนี้เลยและทำไมนิวกับทศถึงหาข้อมูลไม่ได้และทำไมเพื่อนคนอื่นถึงหาได้เดี๋ยวเขาจะลองทำดูเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันยากแค่ไหนเด็กนิเทศอย่างเขาอาจจะไม่เข้าใจการทำงานของกลุ่มใกล้แต่เขาก็อยากจะลองทำดูว่ามันยากแค่ไหน ยากถึงขั้นสองคนนั้นทำไม่ได้หาไม่ได้เลยเหรอ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นแบบไหน แต่ติดตรงที่ว่าเขามีโน้ตบุ๊กแค่เครื่องเดียวพาลีเลยอาสาบอกว่าเอาโน้ตบุ๊กเขาไปใช้ เพราะปกติเขาก็พก MacBook มาตลอดอยู่แล้วพาลีเลยลงไปเอาโน้ตบุ๊กมาช่วยกลุ่มของเพื่อนใกล้ทำรายงาน พอพาลีไปได้สักพักทศกับนิวก็มาพอดี สองคนนี้ก็มาด้วยท่าทีเหมือนเดิม แล้วก็พูดจาไม่เพราะเหมือนเดิม ตอนอ่านไปนี่คือปรีดขึ้นสมองเลย นิวก็พูดว่ากูขอทำก่อนนะ เพราะกูต้องรีบกลับ ทศก็พูดเหมือนกันว่าเออกูก็เหมือนกัน กูก็รีบเหมือนกันใกล้ด้วยความหมั่นไส้นะคะ เลยบอกไปว่ามันก็เป็นงานของสองคนไม่ใช่หรอ แต่สองคนนี้ก็ยังเถียงนะคะ ใกล้ก็ได้สายหน้า ใกล้กับนิวกับทศฟาดฟันกันได้แซ่บมาก แต่ใกล้เขาจะเป็นสายเรียบๆ ด่าเบาๆแต่เจ็บมากนะคะ ทุกคำด่าเลย และพอนั่งลงเขาถามว่าตรงไหนที่ทศทำไม่ได้ และสักพักหนึ่งพลีก็มาพอดี นิวพอเห็นพลีเนี่ยโหตาผึ่งเลย ตาแพรวพราวมาก แต่ตอนนี้หน้าพลีดูไม่จอยมาก และก่อนที่จะเริ่มลงมือทำงาน นิวก็พูดขึ้นว่าแล้วว่าคอมของเมย์เร็วนะ ทศมาใช้คอมของเมย์ไหม เพราะว่าทศรีบนี่ เขาไม่ค่อยรีบแล้ว เพิ่งนึกได้ว่านัดนี้เลื่อนได้ งั้นทศมาทำคอมเมย์ไหม เดี๋ยวเราไปทำคอมพลีเอง ซึ่งใกล้ก็รู้ว่านิวต้องการอะไร นิวต้องการที่จะเข้าใกล้คุณพลีใช่ไหม คือตอนแรกๆเขาก็รู้สึกหึงแหละ เพราะว่านิวมองพลีไม่ละสายตาเลย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ครั้งนี้เขารู้สึกว่านิวทำมันชัดเจนมากๆ และสายตาท่าทางของใกล้ตอนเนี้ยมันรู้สึกหงุดหงิดยังไงก็ไม่รู้ เขาก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน และก็ไม่สามารถเก็บสีหน้าได้ด้วย แต่เหมือนว่าพาลีจะสัมผัสได้ ก็เลยหันไปพูดกับทศว่า มึงมาทำกับกูดีกว่า กูจะได้รู้ด้วยว่าตรงไหนที่มึงทำไม่ได้ แล้วก็ถามทศว่ากูพูดคำหยาบได้ปะ ปกติแล้วกูเป็นคนพูดไม่เพราะนะ คงไม่ถือหรอกนะ ทศก็สบายๆนะ บอกไปว่า อืม กูไม่ถือ เพราะว่ากูก็พูดคำหยาบเหมือนกัน พาลีเลยให้ทศมานั่งข้างๆ มาใช้โน้ตบุ๊กตัวเอง แต่ตอนแรกเนี่ยทศจะเอาไปทำเองนะ แต่พาลีรู้แหละว่าทศคงทำไม่เสร็จคงทำไม่ได้หรอก กว่าทศจะทำเสร็จเขาจะได้ไปดูหนังกับคุณใกล้ตอนไหน เขาเลยถามทศว่างานมีปัญหาตรงไหน ช่วยบอกหน่อยเดี๋ยวเขาจะช่วยทำ แต่ทศก็เหมือนจะมีฟอร์มนะคะ ก็ตอบครึ่งๆกลางๆ จนพาลีดุไป ก็เถียงกันฟาดฟันกันแบบแซ่บมาก พาลีเป็นคนที่ดุและโหดมาก ตอนที่ช่วยทศหาข้อมูลอะแล้วรู้สึกว่ามันง่าย เขาก็ถามทศไปว่าแค่นี้มึงยังทำไม่ได้เหรอวะ กระจอกอะไรแบบเนี้ย คือแบบมันแรงมาก ซึ่งทศก็รู้สึกว่าพาลีกวนตีนตัวเองอยู่ ก็ด่าพาลีไปว่าถ้ามึงไม่เต็มใจช่วยก็ไม่ต้องช่วยนะ กูไม่ได้ขอให้ช่วย พาลีพอได้ยินคำนี้ก็คือด่ากลับไปเลย แซ่บมากนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเขาด่าอะไรกันแซ่บขนาดไหน ก็สามารถไปอ่านได้ และจนสุดท้ายพาลีก็ช่วยทศทำจนเสร็จ แต่ของนิวก็ยังไม่เสร็จสักที ทั้งที่ข้อมูลมันน้อยกว่าทศมาก ก็รู้เลยว่านิวต้องการจะถ่วงเวลา แต่ตอนนี้ใกล้กับพาลีก็คือหวานฉ่ำกันมาก หลังจากที่เสร็จงานของทศ ใกล้ก็หันมาอ้อนพาลีว่าหนังมันเริ่มแล้วจะเอายังไงดี พาลีก็พูดไปว่าไม่ต้องห่วงครับ ต่อให้ผมจะซื้อตัวหนังอีกกี่รอบก็ได้ ขอแค่คุณใกล้ไปด้วยก็พอ ก็มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกันไปจนนิวรู้สึกเลี่ยนเลยยอมทำงานให้เสร็จและก็บอกไปว่าอืมเขาทำเสร็จแล้วเมย์กับพายก็ถอนหายใจโล่งอกเลยเออทำให้มันเสร็จเสร็จไปก็จบจะถ่วงเวลาเพื่อทุกคนก็พอรู้ว่านิวต้องการถ่วงเวลาและสุดท้ายใกล้กับพลีก็ได้ดูหนังด้วยกันโดยการซื้อตั๋วใหม่นะคะพอขึ้นมาบนรถใกล้รู้สึกว่าครั้งเนี้ยพลีดูโหดกับทศมากยิ่งรู้ว่าทศเป็นเพื่อนสนิทของเมฆและยิ่งทำให้พลีรู้สึกปรี๊ดเขาไม่รู้ว่าพลีทำไมถึงดูโหดดูดุกับทศขนาดนั้นเพราะว่าก่อนที่จะกลับมาฝากบอกทศไปบอกเมฆด้วยว่าทำตัวให้มันดีๆหน่อยมีคนรอกระทืบอีกเยอะเขาไม่รู้ว่าพาลีกับเมฆมีปัญหาอะไรกันจะเป็นเรื่องที่เคยมีปัญหากันที่ห้องน้ำหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นที่ตรงไหนใกล้ใจเลยตัดสินใจถามเรื่องนี้ไป แต่พาลีบอกว่าก็มีหลายเรื่องแหละเขากับเมฆไม่ค่อยถูกกันแต่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ก็น่าจะเป็นตอนที่เขาไปช่วยคนคนหนึ่งที่ติดอยู่ในห้องน้ำเห็นว่าเมฆกำลังคุยคนนั้นออกมาซึ่งดูจากตรงนั้นก็รู้ว่าเมฆกำลังบังคับคนนั้นอยู่เขาเห็นแบบนั้นแล้วปล่อยผ่านไม่ได้เลยเข้าไปยุ่งเลยมีปัญหาและรวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยมันเลยทำให้เขาไม่ค่อยชอบขี้หน้าเมฆเท่าไหร่ใกล้ก็นิ่งไปเลยไม่คิดว่าพาลีจะจำเรื่องนี้ได้เขาเลยให้พาลีเล่าเรื่องที่เจอมาคืนนั้นให้ฟังพาลีก็เล่าในมุมของตัวเองนะคะและหลังจากเล่าจบพาลีเหมือนจะเห็นสีหน้าของใกล้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยถามใกล้ว่าใกล้เป็นอะไรใกล้ก็นิ่งไปเลยสักพักหนึ่งพาลีรู้สึกเป็นห่วงมากใกล้ก็คิดในใจว่าเออเขาควรที่จะบอกพาลีไปนะเพราะไม่อยากปิดบังพาลีต่อไปถ้าพาลีมารู้ทีหลังแล้วรู้สึกไม่สบายใจจะเป็นยังไงเขาเลยตัดสินใจเล่าเรื่องคืนนั้นให้พาลีฟังแบบละเอียดรวมถึงเรื่องปัญหาในร้านเหล้าด้วยและก็รวมถึงเรื่องทศกับนิวที่เขาที่ทำให้เขาต้องแยกกลุ่มกันคือเล่าทุกเรื่องให้พาลีฟังเลยพาลีก็นิ่งฟังในใจคือโมโหมากใกล้ต้องเจออะไรมามากมายขนาดนี้เลยเหรอแล้วก่อนหน้านี้แล้วใกล้เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมใกล้ก็เลยเล่าไปอีกนะคะว่าเขาก็เจอแบบนี้มาตลอดแต่ทุกเรื่องที่เขาผ่านมามันทำให้เขาโตขึ้นมันทำให้เขาเป็นเหมือนทุกวันนี้พาลีรู้สึกเสียใจมากที่เขาไม่อยู่เคียงข้างคุณใกล้ทำให้คุณใกล้ต้องผ่านอะไรมาก็ไม่รู้กว่าจะผ่านมาได้คงลำบากน่าดูและเขาก็บอกใกล้ว่าต่อไปนี้เขาจะไม่ยอมให้ใกล้เจออะไรแบบนี้เขาจะคอยอยู่ข้างๆใกล้เสมอไม่ว่าใกล้จะผ่านเรื่องราวอะไรมาก็ตามเขาจะอยู่ข้างๆและให้กำลังใจใกล้และจะคอยปกป้องใกล้ตลอดไป ใกล้ก็หันไปมองพาลีนะสองสายตาเขาก็สบตากันใกล้รู้สึกเห็นถึงมวลบางอย่างในสายตาพาลีเลยพูดออกไปว่าใกล้ก็อยากยืนอยู่ข้างคุณพาลีตลอดไปเราจะยืนอยู่ข้างๆกันตลอดไปและก็พูดต่อว่าเราขอเป็นคนสนิทของพาลีได้ไหมเราขอเป็นคนสนิทของคุณพาลีได้ไหมมากกว่าเพื่อนสนิทเราจะอยู่ข้างกันคอยปกป้องกันจับมือไปด้วยกันตลอดเรามาเป็นคนสนิทกันเถอะนะพาลีก็ส่งยิ้มมาให้นะคะและก็บอกใกล้ไปว่าอืมเขาตกลงถ้าคุณใกล้ยอมเป็นคนสนิทของเขาเขาก็จะยอมเป็นคนสนิทกับคุณใกล้เขาก็เลื่อนขั้นกันมาอีกหนึ่งระดับแล้วนะคะ